ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
สำหรับช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผีในวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะครับแต่งงานกันมาแต่ว่าไม่มีลูกครับ เขาก็เลยไปขอลูกจากท้าวเวสสุวรรณ หลังจากที่ได้อธิษฐานเนี่ยนะฮะแล้วก็ขอลูกเสร็จแล้วเนี่ยเขาสองคนเนี่ยได้มีลูกชายคนหนึ่งครับ ลูกชายคนนั้นเนี่ยนะครับเวลาต่อมาก็ได้เจริญเติบโตขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเกเร ก็เลยไปสาบานฮะกับท้าวเวสสุวรรณองค์เดิมเนี่ยแหละครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเกเรอีกให้สัจจะวาจาเลยนะฮะโดยการสาบานว่าขอให้ตัวเองเนี่ยมีอันเป็นไปฮะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคุณผู้ชมครับว่าสิ่งที่เขาไปสาบานเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้หรือว่าถ้าเกิดภาษาชาวบ้านก็จะบอกว่าผิดคำสาบาน หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยเขาได้เสียชีวิตครับ มันเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่านะฮะที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะเสียชีวิตไปเพราะว่าจากการที่เขาผิดคำสาบานแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยได้มาเอาชีวิตของเขาไป ถ้าพูดถึงท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับในความเชื่อของเราเนี่ยนะฮะก็คือท่านเนี่ยจะเป็นผู้ปกครองครับแล้วก็คุ้มครองเราด้วยนะฮะให้ปลอดภัยจากผู้ผีปีศาจสิ่งที่เป็นอันตรายต่างๆเนี่ยนะฮะก็สำหรับคนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับคนที่เคยไปขอลูกนะฮะหรือว่าคนที่ชอบสาบานเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจะต้องตั้งใจดูสัมภาษณ์นี้ให้ดีเลยครับเพราะวันนี้เนี่ยนะครับเราได้รับเกียรติอย่างมากเลยจากสามีแล้วก็ภรรยาคู่นี้เนี่ยนะครับซึ่งจะมาเล่าเรื่องราวเนี่ยอย่างละเอียดเพราะว่าเขาสองคนเนี่ยนะฮะได้เสียลูกชายเนี่ยต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะฮะผมขอเชิญแล้วกันนะครับคุณจักริดสีเขียวแล้วก็คุณศิริกรอมแย้มครับขอเชิญเลยครับ
โอ้สุดยอดอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับผม
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยฮะ
ตามสบายเลยครับเชิญครับ
เอาละฮะ นี่คือคุณ
ผมจักริดครับ
คุณจักริดใช่ไหมฮะมีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อหมูครับ
คุณหมูนะขอเรียกขออนุญาตเรียกว่าคุณหมูแล้วกันนะครับนี่คือคุณ
สิริกรอมแย้มค่ะชื่อ
ครับ
ชื่อใจค่ะ
คุณใจคุณหมูกับคุณใจนะครับต้องขอถามคุณหมูคุณใจนะครับว่าลูกชายคุณหมูคุณใจนี่ชื่ออะไรครับแล้วก็อายุเท่าไหร่ตอนเสียชีวิตช่วยเล่าประวัตินิดนึง
ลูกชายผมชื่อวัดสุพลครับ
ครับ
นามสกุลสีเขียว
อืม
ชื่อเล่นชื่อลูกเอครับ
ชื่อเอ
ครับ
ลูกเอนะฮะ อายุเท่าไหร่ฮะตอนเสียชีวิต
อายุยี่สิบสามปีครับตอนเสียชีวิต เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเอ็ด ตุลาเนี่ยครับที่ผ่านมาแล้ว
ที่ผ่านมานี่เองเหรอฮะ
ครับ
อืม
ก็เพิ่งปีที่แล้วเท่านั้นเอง
ปีที่แล้วนะครับ
ส่วนตัวแล้วคุณหมูผูกพันกับลูกชายไหมครับ
ผมรักเขามากครับ
อืม
มีลูกชายคนเดียว
คนเดียว
นะฮะ
ยังไงก็พวกเราทุกคนทีมงานคนอวดผีก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกันแล้วกันนะครับกับการเสียลูกชายในครั้งนี้นะครับ
ครับ
เอ่อคุณหมูครับคุณพ่อครับ เชื่อว่าสามีภรรยาหลายๆคู่นะฮะเวลาที่อยากจะได้ลูกเนี่ย
นะฮะ
ก็มักจะมีการไปขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเอ่อตัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยได้ไปขอน้องไปขอลูกจากที่ไหนอะครับ
ผมเป็นคนไปขอ
ครับพี่หมูเล่าให้ฟังนี่ครับ
ผมไปขอที่ลำปางครับ
ครับ
ไปขอคาถาเวสสุวรรณ
อือฮึ
ซึ่งผมอยู่กับเขามาหลายปีไม่มีลูกเพราะผมกับเขาอายุต่างกันก็แปดแปดปีได้
แล้วหลังจากที่ ได้ไปขอลูกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วครับ
กลับมาก็มีลูกค่ะ
มีลูกเลย
ค่ะ
นานไหมครับ
เดือนเดือนกว่าก็รู้แล้วค่ะ
ก็ไม่
อ๋อเดือนกว่าก็รู้แล้วครับ
ค่ะ
เรามีความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมฮะว่าท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ค่ะ
ท่านเป็นผู้ให้ลูกเรา
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ไปขอแล้วกลับมาก็มีลูกเลย
นะฮะอาจจะมีคนสงสัยกิจว่าทำไมถึงเลือกที่จะไปขอท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ผมเป็นคนไปขอ
ทำไมฮะคุณพ่อ
ผม
คือมีเหตุจูงใจหรือว่าทำไมต้องเป็นท้าวเวสสุวรรณ
มี มีผู้ใหญ่บอก เขาบอกว่าถ้าเองอยากได้ลูกเองเข้าไปในเนี้ย
อืม
เข้าไปใน ต้นโพที่ท่านอยู่เพราะผู้หญิงห้ามเข้าให้ผู้ชายเข้า
อืม
แล้วผมก็ไปขอ
ครับ
ผมไปกราบท่านจุดธูปเจ็ดดอก แล้วก็กราบบอกว่า ขอว่าลูกขอ ผมขอลูกคนหนึ่ง
อืม อ่าซึ่งสถานที่ที่นี่คือศักดิ์สิทธิ์มากใครที่อยากจะได้ลูกมักจะไปขอที่นี่ใช่ไหมครับพี่หมู
ครับ ครับ
อ่า
ลูกชายเนี่ยไปสาบานนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อืม
อยากจะทราบว่าคือคือเขาไปสาบานเพราะว่าอะไรฮะในรายละเอียด
เพราะ
เขาได้รถค่ะ
อืม
เขาบอกว่าแม่ออกรถให้เขา เขาจะเลิกทุกอย่างเลิกยาเลิกอะไร เลิกเหล้าด้วยหนูเลิกหมดทุกอย่างหนูจะไม่ทำ
คือแสดงว่าเขาดื่มเหล้าแล้วก็ใช้ยา
ค่ะดื่มเหล้า
มีบ้างครับเวลาเขาเครียดกับ
มีบ้างแต่ไม่ใช่ว่าประจำ
เวลาเขาเครียด
ครอบครัว
นะฮะ
เพราะเขาเครียดกับแฟนเขาอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็ถ้าออกรถให้เขาเนี่ยเขาจะเลิกทุกอย่าง
เขาจะเลิกค่ะ เขาก็เลยไปสาบาน
เขาไปสาบานเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่
เขาไปสาบานเองครับ
ตัวเขาเองค่ะเขาไปเอง
ผมก็เตือนเขาแล้วว่า เอ อย่าสาบานนะลูก มันมันไม่ใช่ของเล่นนะ
อืม
ทำไมถึงเชื่อฮะว่าการเสียชีวิตของลูกชายเนี่ย เกิดขึ้นจากท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเอาชีวิตลูกชายคุณพ่อคุณแม่ไป
อืม
ก็ ผมไม่ขอท่านไปขอลูกกับท่าน
ที่เชื่อเพราะว่าเขา
ท่านยังให้ผมเลย
อืม
แล้วลูกผมเป็นลูกที่ขอมาจากท่านในเมื่อไปผิดคำพูดกับท่าน แล้วท่านจะเอาเขาไว้ เขาก็ต้องท่านก็ต้องเอาเขากลับไป
อืม
แต่จริงหรือไม่จริงผมไม่รู้แต่ผมก็เชื่อ
ผมถามนิดนึงฮะคุณแม่คุณพ่อพูดถึงลางสังหรณ์ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ย จากการที่ไปผิดคำสาบานเนี่ยนะครับเอ่อมีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมครับ
โทรมาสอง สองสามครั้งเขาบอก อยากคุยกับแม่นานๆเขาพูดกับหนูอย่างนี้ ทำไมอยากคุยไม่รู้วันนี้หนูอยากคุยกับแม่ให้นานให้นานที่สุดเขาว่า
อืม
แล้วเขาแฟนพ่อท้าวเวสสุวรรณด้วย คอหัก
แขวนท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะแฟนพ่อด้วย
ครับ
อืม
ตอนที่เขาตาย
คอเขาหักเขามาทำความสะอาดแล้วคอหัก แล้วทีนี้เขา
คอของท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมฮะ
หัก
หัก
หักคือคือลูกชายเนี่ยเอเนี่ยลูกเอเนี่ยแขวนท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ได้นำองค์ท่านเนี่ยมาทำความสะอาด
คือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คอของท่านเนี่ยหัก เอาละผมผมเข้าใจนะคุณหมูครับว่าเหตุการณ์ในการเสีย ลูกเอเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะสะเทือนใจอย่างมากเลยนะครับ
เขาตายต่อหน้าผมเลย
แต่ว่า ในในการที่เราจะช่วย ทั้งคุณเอเอ่อทั้งทั้งทั้งคุณหมูเนี่ยแล้วก็คุณใจเนี่ยนะครับเราคงจะต้องทราบเรื่องราวเนี่ยทั้งหมดคราวนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะให้ คุณหมูเนี่ย หรือว่าคุณใจก็ได้เนี่ยนะครับช่วยเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยตอนที่ลูกเนี่ยเสียชีวิตนี่ให้ผมได้ฟังได้ไหมฮะ เราอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับคุณหมูฮะ ใครที่เป็นคนเห็นเหตุการณ์ครับ
ผมนี่ครับเห็นเหตุการณ์ ผมขับรถมาจะไปหาเขา รถตู้มันเลี้ยว เลี้ยวตัดหน้ารถลูกผมมาทางนี้ มันก็ชน แล้วผมก็เลี้ยวกลับมาย้อนกลับมา ตอนนั้นคนมาดูมุงดูกันเต็มหมดแล้ว ผมก็ไม่นึกหรอกว่าเป็นลูกผม ผมก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงคิว แล้วผมก็เดินมาดู นั่นเป็นลูกผม ผมก็ทำอะไรไม่ถูก ผมไม่รู้จะพูดไง
ครั้งแรกเลยเนี่ยนะ ที่เห็น ลูกเอเนี่ย คุณหมูรู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกว่า ไม่มีอะไรเหลือแล้ว มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว
เราได้เราได้วิ่งไปดูไหมฮะวิ่งไปช่วยลูกเราไหมฮะ
มันช่วยอะไรไม่ได้แล้วเพราะรถมันเละหมดเลยครับ มีคนเอารถเอาเขาออกมาแล้วก็บอกว่า ไม่ไหวไม่ไหวแล้วพี่หมูเขาไปแล้วคอหัก
คุณหมูคิดไหมครับว่า สิ่งที่มันเป็นลางเนี่ยแล้วก็เตือนเหตุในเรื่องนี้นะฮะ ที่ลูกเอเนี่ยเอาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาทำความสะอาดจากคอของเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คอของท่านเนี่ยหัก
ค่ะ
ก็คือที่เป็นเป็นเป็นพระที่เป็นรูปของท่านเนี่ยถูกไหมฮะ สิ่งนี้หรือเปล่าครับเป็นลางบอกเหตุที่จะบอกว่าลูกของคุณหมูเนี่ยจะเสียชีวิตจากด้วยการคอหักเนี่ยฮะว่าท่านเนี่ยจะมาเอาชีวิตลูกคุณหมูเนี่ยครับ
ผมตอนนั้นผม
เชื่อในสิ่งนี้หรือเปล่าฮะ
ผมผมเชื่อครับแต่ตอนตอนที่ ลูกผมยังไม่เสียนะผม มีอยู่ครั้งเดียวแค่นั้นที่เขาบอกผมบอก พ่อ เอไม่ตายดีหรอกเขาบอกเนี่ยแล้วผมก็ลืมไป
หลังจากที่ลูกชายได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างไหมครับ
เกิดค่ะ
ขอโทษนะครับ
วันที่เผา แม่กับน้องเข้าไปในบ้านก็ได้กินกันค่ะ
วันที่เผา
ค่ะวันที่เผาเสร็จแล้ว ก็กลิ่นเหม็นของเขาเลย ได้กลิ่นเต็มๆเลยแรงมากครั้งแรกก็ตบเข้ามาก็แรงครั้งที่สองก็แรงอีกทางนี้รู้เลยว่าเขาเป็นเขา
อืม ว่าเขามา
ค่ะเขามา ก็บอกเขาว่า ลูกไม่ต้องเป็นห่วง แม่รักหนูนะ แม่รักหนูแม่ไม่คิดว่าหนูจะไปเร็วเลย หนู ไม่ต้องเป็นห่วงหลานแม่จะดูแลหลานเอง ไม่ต้องเป็นห่วงลูกไม่ต้องเป็นห่วงอะไร แม่จะดูแลให้
อืม
เราอยู่กันคนละภพนะ
ทางด้านของลูกเอเนี่ยมีภรรยา
ค่ะ
ใช่
แล้วก็มีลูกด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าลูกสาวของเอเนี่ยนะครับ
ค่ะก็จะเห็นพ่อเขาบ่อย
เคยเห็นวิญญาณ
เห็นครับเขาเห็นพ่อ
เห็นบ่อยมาก
เห็นนี่เห็นยังไงฮะเขาบอกว่ายังไงบ้างช่วยเล่าได้ไหมครับ
ส่วนมากลูกของเขาเนี่ยจะไปฝาก คนเลี้ยงไว้เวลาหนูไปขายของ จะมีเพิงตรงนั้นนะคะเป็นเพิงเป็นเพิงไม้อะประมาณสักทุ่มกว่าๆสองทุ่มเนี่ย หลานเขาจะไปวิ่งเล่นแถวนั้น เขาจะมาบอกคนที่เลี้ยง บอกเนี่ยพ่อหนูมาเนี่ยพ่อหนูนั่งอยู่ตรงเนี้ย มาหาพาหนูไปหาพ่อหน่อยหนูจะเข้าไปหาพ่อ เขาจะมาบอกคนเลี้ยงทุกครั้งแล้วคนเวลาหนูกลับมา เขาจะบอกว่า เนี่ยหลานบอกว่าพ่อเขามาหาให้ให้อุ้มเขาไปหาพ่อเขาหน่อยตรงนั้นแทบทุกครั้งแทบทุกทุกวัน
โอ้โห
ช่วงที่เขาเสียชีวิต
อืม
เด็กอะ
เด็กก็บอกพ่อหนูมา
ค่ะเขาเห็น
เออ
บอกเห็นแล้วก็บอกพ่อหนูมา
แทบทุกครั้งเลย ค่ะ
เอ่อเท่าที่ผมจับใจความได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยคงจะมีสองเรื่องหลักๆนะฮะเรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าลูกชายเนี่ยไปสาบาน
ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะกับท้าวเวสสุวรรณซึ่งในความเชื่อของคุณหมูกับคุณใจเนี่ยก็คือมีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณนี่แหละเป็นคนที่ประทานลูกชายเนี่ยมาให้กับคุณหมูและก็คุณใจ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พอลูกชายไปสาบานและผิดคำสาบานท่านก็เอาชีวิตเด็กคนนี้เนี่ยก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ลับคืน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณมีความเชื่ออย่างแรงกล้ามากลูกของคุณเนี่ยเสียชีวิตด้วยการผิดคำสาบานกับท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะคุณอยากจะรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ในใจเนี่ยเชื่อแต่อยากจะรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันใช่ไหม
ชื่อ ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับถ้างั้นผมขออนุญาตเชิญคุณดิวเนี่ยมาพูดคุยกันตรงนี้นะฮะ
มา ครับ
ได้ครับเชิญคุณดิวจิตสัมผัสเลยฮะเชิญนะ
ของใหญ่
ไงเนี่ย รักกันมาก เอาเล่น
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับดิว <coughs> นี่คือคุณหมูนะครับ นี่คือคุณใจนะฮะ คุณหมูกับคุณใจย้อนไปเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะคุณหมูกับคุณใจเนี่ยอยากจะมีลูกมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีลูกเลยสักที นะครับก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่จังหวัดลำปางใช่ไหมครับพอไปที่ลำปางเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นกลับมาเนี่ยตั้งท้องเลย นะครับก็หลังก่อนหน้านี้นี่คือยังไม่มีลูกในหลายปีเลยนะฮะ และเสร็จแล้วเนี่ยลูกชายก็เกิดขึ้นมาครับชื่อว่าน้องเอนะครับชื่อลูกเอเนี่ยนะครับเอเนี่ยเป็นเด็กที่พอโตขึ้นมาวัยรุ่นเนี่ยก็เกเรนิดนึงเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเอก็ไปสาบานกับท้าวเวสสุวรรณนี่นะครับที่จังหวัดลำปางนี่แหละที่ให้ที่ให้ประทานชีวิตไว้กับเอเนี่ยนะฮะในความเชื่อของคุณหมูคุณใจเนี่ยบอกว่าจะหยุดเกเรแล้วถ้าเกิดว่ายังเกเรอยู่อีกเนี่ยขอให้มีอันเป็นไป หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับคุณเอก็เสียชีวิตด้วยการเนี่ยถูกรถชน
ขับรถประสบอุบัติเหตุครับ
ขับ ขับรถประสบอุบัติเหตุใช่ไหมครับขับรถประสบอุบัติเหตุทั้งสองท่านเนี่ยอยากจะรู้ครับว่าคุณเอเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเอาชีวิตคืนไปจากการผิดคำสาบานหรือเปล่า
ประสบอุบัติเหตุ
เชิญคุณดิวฮะ
อืม โอเคครับ ขอทราบวันเดือนปีเกิดลูกชายหน่อยครับตาม บัตรประชาชนที่เขาใช้
วันที่สิบสิงหาครับ
โอเคครับ ถามคุณพ่อโดยตรงเลยนะ
ครับ
ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยผมจะได้แน่ใจในสิ่งที่ผมเขียนบนกระดานนี้ เขาคิดไหมว่าเราไม่รักเขาอะ
ผมคิดว่าเขาคิด
นี่คือคำพูดที่เขาพูดว่า ตอนมีชีวิตอยู่อะ เขาจะพูดคำนี้น้อยใจกลัวพ่อไม่รัก
ใช่เขาจะพูดเสมอว่า พ่อ ไม่รักหนูเท่าแม่หรอกเขาว่า
นี่ให้ดูนะครับผมพูดก่อนที่จะถามพ่อ ขอให้คำนี้มาครับ
ผมมันรักเขาทำไมจะไม่รัก
น้อยน้อยใจกลัวพ่อไม่รัก
ผมมารักเขาทำไมไม่รักเขา
เขาจึงเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยที่เขามีอยู่เนี่ย ที่พ่อคิดว่าเขาดื้อรั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาตรงเนี้ย ไปอยู่กับ คนอื่น มากกว่าคนในครอบครัว รู้ไหมว่าลูกอยู่ไหนตอนนี้ เขาอยู่กับคุณ
ก็ใช่ครับผมคิดว่าเขาอยู่กับผมเนี่ยแหละ
ตลอดเวลา
ใช่ครับ
เพราะเขาบอกคุณมัวแต่โทษตัวเอง
ใช่ผมโทษตัวเอง
คุณไม่ได้โทษท้าวเวสสุวรรณหรอกนะว่าลูกลูกเป็นเพราะไปสาบานอะไรหรือเปล่ามันเป็นแค่ความข้องใจแต่คุณโทษตัวเองว่าคุณเป็นคนที่ทำให้ลูกอ่ะต้องเป็นแบบนี้
ใช่ครับ มีบางทีผมก็คิดนะ
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณนิวฮะ คุณเอเนี่ยลูกของคุณหมูกับคุณใจเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนหรอ คำตอบ ที่บ้าน
วิญญาณเขายังคงอยู่ที่บ้านของ คุณสองคน
ใช่ครับเพราะทุกอย่าง
หรือบ้านของเขา
เพราะทุกอย่างของเขาเนี่ย พ่อเก็บไว้หมดเลย คุณเก็บอะไรไว้มั่ง
อืมก็มีพระมีอะไรที่ เขาเก็บเอาไว้
มีเสื้อผ้าของใช้เขาค่ะ ที่
อืม
นี่จะเก็บเอาไว้
เก็บไว้ทำไมครับ
คิดว่าคิดถึงเขา
คิดถึงใช่ไหม เขาถึงไปไหนไม่ได้ไงครับ แต่มีแค่เรื่องเดียวอ่ะที่มันติดอยู่ในใจ คุณพ่อได้อโหสิให้เขาหรือยัง
อโหสิแล้วนะครับ
อโหสิว่ายังไง
พ่อขอ อธิษฐานว่า สิ่งที่ลูกทำกับพ่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม พ่อขออุทิศ พ่อขออโหสิกรรมให้หนูทุกอย่าง ขอให้หนูไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ทำบุญใส่บาตรผมก็ทำอย่างนี้ทุกที
รู้ไหม นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่คำอโหสิ คำอโหสิที่เขาอยากได้เขาอยากรู้ว่าพ่อรักเขาไหม
โถพ่อรักหนูจะตายเอ๊ะ
ถามแม่เขาคุยกับแม่ให้ฟังมั่งไหม เรื่องน้อยใจพ่อ
เขาคุยครับ
เขาบอกพ่อชอบด่าเขา
ก็นี่แหละสิ่งที่เขารอเขาอยากได้ยินคำเดียว
พ่อรักเขานะครับไม่ใช่ไม่รัก ที่พ่อดุว่าเขาเนี่ยอยากให้เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนดี แต่ในบางครั้งก็ทำอะไรเนี่ย มันอยู่ในสายตาผมมันไม่ถูกตาผมก็ต้องดุต้องว่า
อืม
แล้วบางทีผมฝางเขาเขาก็ เขาก็ไม่เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งเนี่ยแต่ให้ผมทำไงครับอาจารย์
อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะผมพูดกับฟ้าดินเลยผมรักเขายิ่งกว่าชีวิตผมอีก
ครับ แล้วถ้าเขาอยู่ตรงนี้
ก็ดี
ผมขอบอกอะไรแทนแทนเขาอย่างหนึ่งได้ไหมพ่อ พ่อ
ได้ครับ
พ่อไม่ต้องโทษตัวเองนะแล้วแม่ก็ไม่ต้องโทษตัวเองด้วย แล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ได้ทำร้าย แต่ลูกของเราอ่ะ เขาถึงเวลาของเขา
แสดงว่าคุณดิวกำลังจะบอกว่าในความเชื่อของทั้งคุณหมูกับคุณใจเนี่ยนะฮะ ที่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยไปสาบานแล้วก็ผิดคำสาบานเลยเสียชีวิตเพราะว่าคำสาบานนั้นเนี่ยกับท้าวเวสสุวรรณ คุณดิวกำลังจะบอกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตนี้คือท่านไม่ได้เอาชีวิตไป
ครับ แล้วรู้ไหมฮะว่าทำไมเขาต้องไปสาบาน
ครับ
ก็เพราะแค่คำเดียวว่าพ่อไม่เคยเชื่อใจเขาว่าเขาอะ รักพ่อมา
ผมเชื่อเขารักผม
ก็ใช้ได้คำเดียวว่าถึงเวลา ของเขาเอง เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการสาบานใดๆทั้งสิ้น เพราะการที่เราสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ มันเป็นการสาบานกับตัวเองเพื่อที่จะพิสูจน์ทำให้พ่อแม่เห็นแต่ตรงนี้ต้องใช้ระยะเวลา เหมือนคนติดเหล้าให้เลิกเหล้าวันนี้เลยมันได้ไหม มันไม่ได้จะไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจก็ไม่ได้หมายความว่าวันนี้ลูกจะต้องทำได้เลยเพราะมันมีหลายสิ่งที่พ่อแม่ไม่ว่าลูกจะโตขนาดไหนก็แล้วแต่ ก็คือลูกอยู่ดีถูกไหมครับ และสิ่งที่พ่อเตือนเมื่อกี้ผมถามว่าทำไมพ่อถึงเตือนทุกคำพ่อเตือนด้วย ด้วยอารมณ์หรือพ่อเตือนด้วยเหตุผลที่รักเขา
ก็มีอารมณ์บ้างเหตุผลบ้าง
อ่าแต่ส่วนใหญ่ของพ่อก็คือเหตุผลและเป็นห่วง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ที่ดีของพ่อแม่จึงไม่เกี่ยวข้องกับผลของการสาบาน
ครับ
ความรักของเขาตอนที่มีชีวิตอยู่ชีวิตครอบครัวเขาเป็นยังไงบ้าง
เขารักลูกเขามาก แต่เมียเขาไม่ได้เรื่องสักอย่างครับ
นี่ไง แล้วตอนนี้เมียเขาอยู่ไหน
เขา ไม่มีความรับผิดชอบอะไรสักอย่าง งานก็ไม่ทำ
ถ้าวันนี้เนี่ยแฟนเขาดูอยู่นะครับผมอยากจะฝากบอกแทนแล้วกัน ดูแลลูกให้ดี เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่เขาเหลือไว้ให้พ่อกับแม่
ใช่ พอเขาไม่ดูพวกผมจะดู
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ไม่รักตัวเองก็ขอให้รักลูกให้มาก นี่คือสิ่งที่ผมพูดแทนได้แค่นี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจึงอยู่ด้วยแก้วตาดวงใจด้วยกับคุณด้วยแต่ตอนนี้สิ่งเดียวที่เขายังไปไม่ได้ก็คือห่วง ห่วงอย่างที่หนึ่งคืออย่างที่เขาติดในใจว่ากลัวพ่อไม่รัก
ไม่ต้องติดเลยครับผมรักเขามาก
ห่วงอย่างที่สองเมื่อกี้คุณพ่อก็พูดออกมาเองแล้วว่า เขาก็ห่วงว่าภรรยาเขาจะเลี้ยงลูกเขาได้ยังไง เพราะฉะนั้น
เขาไม่เลี้ยงอยู่แล้ว
อ่า
ทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้เลี้ยงหลาน
ครับ
แม่เขาเนี่ยเลี้ยง
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาหมดห่วง
เขา เขาก็รักหลานเขามากด้วย
ครับ ปั้นความรักของเขาที่ให้ไว้เนี่ยให้ดีที่สุด
ครับ
หรือจะฝากถึงคุณพ่อหลายๆคนด้วย หลายครั้งเนี่ยที่เราถูกเลี้ยงมาด้วยการที่แสดงความรัก ในแบบฉบับของผู้ชายอ่ะเราจะเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะแสดงความรักอะไรมาก
ใช่
เพราะเราก็กลัวว่า ลูกจะไม่โต
ครับ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่หลายคนในปัจจุบันเนี้ยโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อ รักลูกแต่ไม่พูด อยากกอดลูกแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยริวมองว่านะครับ
ครับ
ตอนนี้เขาไม่ได้ไปเลยซะทีเดียว แต่สิ่งที่เขาให้อยู่ตรงนี้ คุณสามารถ ทำแทนเขาได้ในสิ่งที่เขาไม่เคยได้ ในสิ่งที่เขารู้สึกขาด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณพ่อให้เขาไปสบาย ทั้งสองคนตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงสมบัติที่มีค่าที่สุดที่เขาทิ้งไว้ให้
ครับ
อะไรที่ เขาเคยขาด เราก็ให้กับเด็กคนนี้ซะนี่คือสิ่งที่เขาจะไปแล้วหมดห่วงอย่างถึงที่สุดคุณ
ครับ
เอาละ
พ่อก็อย่าโทษตัวเองนะ
ครับ
อย่าโทษตัวเองว่าเราเลี้ยงเขาไม่ดีหรือเข้าใจนะเพราะในสังคมทุกวันนี้เนี่ยการเลี้ยงลูกเนี่ยมัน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 ต้องมีวิธีการเลี้ยงดูหลายหลายแบบ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูรายการอยู่นะครับ ริวมีคติคำหนึ่งที่ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเนี่ยท่านบอกว่าในปัจจุบันเนี่ย การเลี้ยงเด็กในยุคปัจจุบันต้องเลี้ยงเหมือนเสือที่ถูกล่ามโซ่ อย่าล่ามด้วยเชือก อย่าล่ามด้วยลวด เพราะถ้าเสือที่เขาดื้อแล้วล่ามด้วยลวด เมื่อมันดิ้นก็จะบาดและขาดใจตาย ถ้าล่ามด้วยเชือกถ้าเขาดิ้นเขาหลุดได้เขาก็หนีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโซ่มันมีความแข็งและความอ่อนในตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่กับลูกในปัจจุบันเราทำหน้าที่ได้การดูห่างๆแล้วคอยให้กำลังใจเขา เมื่อเขาล้มมาเมื่อเขาพลาดมาเรากอดอย่าด่าเขา แล้วเขาจะกล้าที่จะคุยกับเรา แต่เมื่อเขามีความสุขมาก็ให้รู้จักยินดีในสิ่งที่เขาทำ นี่คือสุขที่สุดที่ลูกอยากได้
ก็ต้องฝากคุณผู้ชมไว้เลยนะฮะว่าสิ่งที่เราได้เห็นวันนี้เนี่ยนะฮะต้องฝากเกี่ยวเรื่องของการสาบานไว้เลยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าการสาบานบนบานศาลกล่าวเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวหรือว่าผลักดันเราเนี่ยให้ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับโดยที่เราเนี่ยได้ยึดกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยไว้แต่ว่าโดยแท้ที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันจะเป็นผลพันธุ์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในจากตัวของเราเองนี่แหละนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ก็คือความรักจากทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับทั้งคุณลูกเองที่ดูอยู่หรือคุณพ่อคุณแม่เองที่ดูอยู่เนี่ยนะฮะนี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ให้การสัมภาษณ์นี้นะครับเป็นบทเรียนกับทุกคนนะแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตปฏิบัติดีทำดีนะขอบคุณคุณหมูนะคุณใจแล้วก็คุณดิวมากครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราติดตามช่วงต่อไปได้เลยครับไปดูฮะ